ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้อ่ะไม่แล้วทำไมต้องต่อยท้องอ่ะ
วันหนึ่งมิสเตอร์ไฟนี่แหละเขาก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะไอสิ่งที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยมันแปลกหูแปลกตานะอย่างเช่นการแบบต่อยท้องเตะขา เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแหละเขาชวนผมทำคอนเทนต์ผมก็ไม่ทำหรอก เขาก็เลยเอาอันนี้มาล่อครับจุดอ่อนผมน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์ทั่วไปหมูหมากาไก่อะไรเงี้ยเขาเลยบอกนะถ้าพี่ปีเตอร์ยอมทำคอนเทนต์กับผมนะ ผมจะระดมทุน เอาเงินมาช่วยสัตว์อะไรเงี้ยผมก็เลยเฮ้ย ไกแค่คอนเทนต์เนี่ยมันจะยากอะไร
อืม
มาเลยอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ก็อยู่ที่ค่ายมวยอยู่แล้วก็ถ่ายเลยมันจะมันจะยากอะไรใช่ไหมพอเขาถ่ายมาปั๊บผมขอท้าทั่วไทยทั่วโลกนะครับผมมาต่อยท้องใครชนะเอาไปเลยแสนหนึ่งกับปีเตอร์เดนแมน <laughs> พอพอกับปีเตอร์เราก็สะดุ้งเลยครับผมว่านะเขาได้ inspiration มาจากเจมอส
อืม
เรื่องท้าว่ายน้ำ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยมาที่ค่ายแล้วเขาก็เลยเอาเรื่องหมาแมวเนี่ยมาหลอกล่อผมผมว่าเขาคือเพราะเห็นผมฝึกต่อยท้องฝึกเตะขาเป็นประจำอยู่แล้วและเขาเนี่ยเป็นเหมือนอัจฉริยะทางด้านโซเชียลอ่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยคงมองว่าเฮ้ยที่ค่ายเนี่ยมันไม่แปลกแต่ถ้าคนนอกเห็นเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แปลกตาอันนี้คือในมุมเขาสรุปก็โยนมาให้ผมอ่ะให้ผมต่อยท้องพี่ปีเตอร์ถ้าเสียแสนหนึ่งพี่ปีเตอร์ฝากจ่ายนะผมไม่มี <laughs> ผมต้องตั้งต่อยตั้งจ่ายเองทุกอย่างแต่ก็ พอคนมาต่อยท้องใช่ไหมฮะคือยอดวิวตอนนี้รวมๆกันประมาณแบบหกเจ็ดร้อยล้านวิวรวมๆกันนะฮะคือส่วนที่ผมประทับใจคือคนทางบ้านที่เขาไม่ได้มาต่อยท้องแต่เขาได้แรงบันดาลใจแล้วเขาก็บริจาคเงินไปที่มูลนิธิที่เขาศรัทธาในไทยแล้วเขาก็ส่งคลิปมาให้เราดูอ่ะคือเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสมมติว่าร้อยล้านวิวนะฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของร้อยล้านวิวก็คือหนึ่งล้านถ้าหนึ่งล้านคนแม้กระทั่งแบบตัดสินใจไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็ให้อาหารน้องหมาสักมื้อนึงอ่ะ แค่นี้มันก็มากกว่าที่เราจะสามารถให้ได้แล้วเราก็เลยรู้สึกโอ้โหเราเจ็บตัวแค่เนี้ย แลกกับแบบน้องหมาได้กินข้าวอิ่มๆสักมื้อเขาอาจจะไม่ได้กินอิ่มมาสักเดือนหนึ่งแล้วหลังจากที่คุ้ยขยะ มันก็คุ้มแล้วแล้วมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของไอ้ต่อยท้องการกุศลนี่นะฮะ
อืมเข้าใจแล้วครับมีที่มาอย่างนั้นเอง
แค่นี้เลยฮะ
ต่อยท้องเนี่ยคุณมีวิธีการฝึกท้องยังไงหรือว่ามันอยู่ที่วิธีการเกร็งวิธีการหายใจและณณโมเมนต์นั้น
ครับ ก็จริงๆหายใจไม่เกี่ยวเลยฮะเก่งแล้วก็แค่ต้องเก่งธรรมดาแต่วิธีที่ฝึกมานะครับก็คืออาจารย์ผมอะครับจัดรีดเขาก็ให้เราคุกเข่าเนี่ยแล้วเขาเตะอัดป้า เนี่ยอัดลิ้นปี่
ที่ท้องเหรอ
ที่ลิ้นใช่ท้องมันก็จะมีสามส่วนนะฮะส่วนบนก็ลิ้นปี่ส่วนท้องไอ้ส่วนกระเพาะอาหารตรงกลางแล้วก็ท้องล่างอะไรเงี้ยท้องน้อย
อือฮึ
ก็เตะอัดหมดอะแต่อันที่ที่เราต้องเน้นคือจุดอ่อนเพราะเวลาเราขึ้นชกอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าแบบเราไม่สามารถบอกได้นะว่าเฮ้ย คุณห้ามต่อยข้ามผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมหลับอะไรเงี้ยคือฉะนั้นเราบอกคู่ชกไม่ได้เราขึ้นไปเราไม่สามารถบอกเขาได้คุณห้ามเตะลิ้นปี่ผมยิ่งมาเป็นจุดอ่อนเราก็ต้องยิ่งฝึกให้มันหนักกว่าเดิมเขาก็เลยเน้นเตะทั้งหมดแต่อาจจะเน้นลิ้นปี่แล้วก็เตะขา หรือนอนที่พื้นแล้วให้คนแบบอาจารย์ผมก็ร้อยกว่าโลกระโดดเอาส้นกระโดดเหยียบกระทืบลิ้นปี่อะไรเงี้ยพอบางทีมันมันก็อ้วกอะแหละบางทีก็กระดูกร้าวแล้วก็พักไปก่อนพอผ่านไปสักสิบปีผมก็เริ่มชินแหละก็เลยเริ่มชินนิดหน่อย
นี่คุณฝึกอย่างนี้มาแต่เด็กเลยเหรอ
สิบห้าสิบหกแล้วกันแต่ไม่ใช่วันแรกไปก็ฝึกงี้เลยนะคือเราก็ฝึกไปสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มแบบถ่ายทอดวิชาอันเนี้ยครับ
แต่ว่าเขาแรงแต่วันแรกเลยไหมหรือว่าค่อยๆเพิ่มเลเวลมา
ไม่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 ค่อย ก็ พอเราเห็นแล้วล่ะเราเริ่มซ้อมมาสักพักนะเห็นแล้วเราจริงจังแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยเริ่มทำให้
อย่างนักมวยผมเห็นนะครับนักมวยไทยหลายๆคนเนี่ยท้องแข็งหรือว่าผมซ้อมมวยผมก็เคยแต่มันจะมีจังหวะหนึ่งจังหวะหายใจแล้วเข้าแล้วโดนต่อยลิ้นปี่พอดีเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณปีเตอร์จะแก้ยังไง
ก็ไอ้ตรงนี้เลยมันมีสองตัวแปรเลยครับก็คือหนึ่ง เหมือนเหมือนการหลบหมัดที่หน้าครับหนึ่งเราเห็นหมัดทันไหมสองเราหลบเป็นไหมคือถ้าเราเห็นทันแต่เราหลบไม่เป็นก็โดนถ้าเราหลบเป็นแต่เห็นไม่ทันมันก็โดนมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะหลบหมัดได้ต่อเมื่อเราเห็นว่าหมัดมาแล้วเราหลบเป็นเหมือนกับที่ท้องอะถ้าเราเก่งแล้วเนี่ยร่างกายเรารับได้ไหมนี่คือหนึ่งอย่างแต่อีกอย่างคือเราจะเห็นว่ามันจะมาไหมถ้าเราไม่เห็นเราก็เก่งไม่ทัน มันก็เลยประกอบไปว่าไอ้ท้องแข็งเนี่ย เราสามารถฝึกให้มันแข็งได้นะแต่ว่าเราจะเก่งทันไม่ทันอันเนี้ยต้องไปลงนวมแล้วก็โดนต่อยท้องให้น็อก แล้วร่างกายมันจะเริ่มซึมซับและมันจะเริ่มเก่งให้ทันเองครับเราก็เลยต้องเอาสองอย่างนี้มาผสมกันครับ
ตั้งแต่คุณฝึกมวยมาต่อยมวยมาหรือว่าซ้อมมวยมาคุณเคยโดนต่อยท้องแล้วคุณจุกลงไปกองบ้างไหม
ไม่เคยครับผมยังครับยังแต่ก็อาจจะวันหนึ่งก็อาจจะมีครับแต่แค่ตอนนี้ก็ยังเฉยๆครับผม
แล้วที่คุณไปต่อยท้องกับหลายๆคนมาครับ
ครับ
ส่วนใหญ่อะโดนปีเตอร์ต่อยกระเด็นหมดเลยอะ
ไม่ขนาดนั้นครับผม มีบ้างครับ
ใครที่ปีเตอร์รู้สึกว่าโอ้โหหมัดเขาหนักจริง
คืออันเนี้ยหลายๆคนถามมากๆนะมันเป็นคำตอบที่ตอบไม่ได้จริงๆเพราะอย่างนี้ฮะ บางทีนะคนร้อยกว่าโลอ่ะต่อยผมนะผมตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันจะต้องหนักสุดละ แต่ว่าบางทีอะผมแค่เดินไปข้างถนนเงี้ยมีแบบเขาประมาณหกสิบกว่าโลเจ็ดสิบโลก็คือแบบเหมือนเป็นนักดึง calisthenics อ่ะ เขาก็เนี่ยขอต่อยท้องได้ไหมผมก็ได้ก็ <laughs> ต่อยมาป๊าบ คือเรารู้สึกเลยว่าโอ้โห หนักกว่าคนร้อยกว่าโลอีกอ่ะ
อืม
แล้วแล้วเขาก็คมครับแล้วเขาก็ไปแล้วผมอ่ะเห็นไม่ทันรู้จักไม่ทันมันก็เลยตอบยากจริงๆมันผมคาดเดาไม่ได้แค่ดูเปล่าๆคาดเดาไม่ได้ไอ้คนที่เราคิดว่าจะหนักบางทีเราฮะอ่ะต่อยแล้วเหรอ บางคนเนี่ยตัวเล็กกระจิ้วเดียว แล้วคิดโอ้ไม่เท่าไหร่ปักโอ้โหหนักกว่าร้อยกว่าโลผมก็เลยตอบไม่ได้จริงๆว่าใครหนักสุด
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
มันมันเซอร์ไพรส์อ่ะแต่ผมมาต่อยท้องนี่ผมเซอร์ไพรส์จริงๆกับความแตกต่างของพลังแต่ละคนเลยมันมันเดาได้ยากมากครับ บางทีแบบผมโดนนักมวยอาชีพต่อยเลยนะนักมวยอาชีพนักมวยวันอะไรเงี้ย เด็กแบบ ที่ไม่ได้ต่อยมวยหกสิบกิโลที่เขาดึงข้อต่อยหนักกว่าห้าเท่าก็มีฮะ
นี่วันฟังไว้นะ
ผมก็เลยแบบมันมันมันเดาไม่ได้จริงๆบางคนนักมวยวันก็หนักบางคนก็แบบเด็กเดินมาที่ไม่ต่อยมวยก็หนักกว่าบางทีเขายังหนักกว่าคนร้อยกว่าโลอะไรเงี้ยคือมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆฮะ
อืมเสียดายจริงๆนะโจเพิ่งกลับมานะปีเตอร์ไม่งั้นจะให้โจณัฐวุฒิเนี่ยนะฮะต่อยท้องลองกับปีเตอร์หน่อยให้ปีเตอร์ต่อยโจคืนด้วยเนี่ย
<laughs> เอ้ยพี่หมั่นไส้ผมป่ะครับเนี่ย
ขอต่อยท้องปีเตอร์ทีนึง
ได้ครับผมยินดีครับผม
<laughs> ไม่หรือว่าให้ปีเตอร์ต่อยท้องผมทีนึงอยากรู้ว่าเป็นยังไง
เออ ได้ครับผม
นะโอเคขอบพระคุณมากครับปีเตอร์ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
งั้นขอทีนึงนะ
มาเลยครับผมเต็มที่เลยครับ
<laughs> ฮึบปึ้งโอ้โห
เอ้ ยพี่เขาหมัดหนักอยู่นะเนี่ย
มือผมแทบหักเลยอ่ะ
เอากี่เปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ
เอาแล้วแต่ปีเตอร์เลยเอาได้ได้หมดเลย
สิบดีไหมครับ โอเคนะครับ โอเคครับ
ได้หมดเลย
นะครับ
สิบแล้วกันนะครับ
ครับ โอ้โหสิบเนี่ย
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเฮ้ยจุกจริงนะกูไม่ได้พูดเล่นจุกสัตว์เลยอ่ะโอ้โห นี่แม่งกระเด็นเลยอ่ะแบบ บ้าไปแล้วอ่ะพวกมึงต้องโดนคนละทีเว้ยนี่คือช็อตของชีวิตมึงเลยนะ เฮ้ยจริงๆกูไม่ได้พูดเล่น มามึงขอขอคนละที
โอ้ยสุดยอดแข็งแรงมากครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต็มที่ไหม
เต็มที่เลยครับ
ปีเตอร์เขาอ่อยให้อยู่แล้วอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับผม โอ้
โอ้โหอ่ะยกแขนขึ้นเออนั่นแหละ แล้วหายใจแล้วหายใจด้วย
โอเคครับผมขออนุญาตนะครับ
ดูดู อ่ามีหลักงี้มีหลักงี้มีหลักงี้ โอ้โห